ดีค่ะยินดีต้อนรับสู่ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ค่ะนี่นะคะก็ตอนเช้านะคะเราก็มาทำกับข้าวนะคะ ก็เดี๋ยวจะเจียวไข่นะคะข้าวต้มน่าจะสุกแล้วนะคะ ข้าวต้มนี้น่าจะสุกแล้วแหละเนาะแม่เนาะ น่าจะนั่นแล้วเนาะ เอา โอ้ยสวัสดีค่ะคุณนาที
สวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดีครับ สวัสดีครับสวัสดีครับ ทำอะไรเนาะทำอะไรรอลุงเนาะ
เจียวไข่ ทานกับข้าวต้มค่ะคุณนาทีทานข้าวต้มก่อนก็ได้
ครับนี่ครับพี่ครับมีข้าวต้มนะฮะพี่ครับ
ค่ะ
นี่ครับ
พอดีจะผัดหน่อไม้กลัวจะ ช้าเกินก็เลยใครหิวก็ทานก่อนเลยค่ะ
นี่ครับนี่ครับพี่ไม่ควรทำข้าวรอนะครับพี่ครับลุง นะครับโอ้อากาศดีแล้วดีนะ
วันนี้คุณนาทีมาเช้าเลยนะคะ
มาช้าไหม
เช้าค่ะ
เพราะว่าเดี๋ยวบ่ายต้องกลับ
โอ้
บ่ายต้องกลับไปที่บริษัท
ค่ะ
นี่สี่ มีเมนูวันนี้มีเมนูอะไรบ้างครับ
ค่ะมีผัดหน่อไม้กับไข่เจียวค่ะ
หน่อไม้ไข่เจียวนะที่ท่านนี้
ค่ะ
เดี๋ยวเราข้าวรอลุงนะสิ
ให้น้ำมันร้อนนิดนึงค่ะ เดี๋ยวทานข้าวด้วยกันนะคะคุณนาที
ครับได้ครับ โจ้ยกจอก เมนูข้าววันนี้ครับนะ เมนูข้าวที่จะ
ผัดหน่อไม้ใส่ไข่
กินกันผัดหน่อไม้ใส่ไข่
<laughs> ค่ะ หน่อไม้กำลังต้มอยู่
โอ้ตั้งแต่มีนี้รู้สึกว่ามันจะสบายขึ้นแล้วนี่
ค่ะฝนไม่สาดแล้วค่ะคุณนาทีแดดไม่ส่องค่ะ
ฝนไม่สาดแล้วสิ อืม นี่ครับนำมาผัดหน่อไม้ตีครับ ผัดหน่อไม้
เป็นไงเหนื่อยไหมคะคุณนาทีไปตามหาน้อง
มันเหนื่อยแต่ก็มันก็อิ่มบุญอะ
สนุกใช่ไหมคะ
เหนื่อยแต่มันก็อิ่มบุญมันมีความสุขดี
ค่ะ
ใช่ครับที่เรายิ่งยิ่งรู้ว่าน้องยังมีชีวิตอยู่มันยิ่งทำให้เราแบบ
ปลื้มเนาะ
เออปลื้มกับน้องมันเราไม่เจอน้องแบบสภาพอีกแบบนึงไง
ค่ะ ค่ะ
มันก็เลยทำให้เราแบบเออ คุ้มค่าที่เราไปกันนะ
ค่ะ
คุ้ม โอ้แต่ก็เหนื่อยครับเอาเรื่องเลย
ก็ถือว่าเราได้ช่วยชีวิตเขาเนาะ
ใช่ครับ เดินจนตะคริวขึ้นขา
นั่นแหละ
ไม่เคยเดินไกลเงี้ย
พี่เห็น
ไม่แล้ว นี่ครับพี่ครับไข่เจียวเรา ไข่เจียวฝีมือนี่นี่ครับ
ค่ะ
ไข่เจียว กับข้าวรอ รอลุงนะพี่นะ เดี๋ยวป้าเข้ามา
ค่ะ
โอ้โห เป็นไง อาจารย์ไข่เจียวของเรา นี่ครับ ไม่อยากจะเชื่อครับ เมนูข้าววันนี้นะครับ มี นำเสนอไข่เจียวกับผัดหน่อไม้ จากช่อง
เฟื่องบุญชูชาแนลค่ะ
นี่พี่เฟื่องบุญชูแล้วเชียร์พี่เฟื่องบุญชูชาแนลนะครับ
วันนี้พี่น้องคงจะเหนื่อยยายฮันนี่คงจะเหนื่อยเข้าไปตามหาน้อง
ได้เหนื่อยทุกคน
น่าจะมาสายค่ะ ก็ไม่เป็นไรใครเหนื่อยก็พักผ่อนค่ะ
พักผ่อนนะครับ
ค่ะ
บอล ทำอะไรวะบอลเลย เดี๋ยวเทียบเมนูข้าว น่าทานมากเลยพี่รอลงมาทานพร้อมกัน นี่เราทำตรงนี้ นี่ทำนี้เอาเขย่าเขย่า
เราพลิกใช่ไหมคะ
นี่สิใช่ครับ
อ่าเฮ้ย
นี่ครับนี่ไง นี่ฮะ แล้วมันก็รอรอต่ออีกหน่อยนี่ครับฝีมือไง กับข้าวของเราวันนี้สิครับ ลุงพันธุ์ก็นั่งไลฟ์สดอยู่
เดี๋ยวพี่น้องก็ได้มาทานกัน
ใช่ครับ แล้วทานมากทีครับ กินหมกข้าวเหนียวร้อนๆกันโอ้ นี่ครับเมนูเช้าของลุงพล นะ เมนูเช้าของลุงพล นี่ครับ เมนูยามเช้า
อืม
มีตำอย่างครับ
ค่ะตำพริกค่ะเพราะว่าจะผัดกับหน่อไม้
อ๋อตำไข่หน่อไม้ดีครับ เดี๋ยวเราเข้ามาดูไข่ผมดูให้ เอาเลย อืม แหมเป็นไง โอ้ การพลิกไข่กระทะ สี่เมนูของเราวันนี้นะครับ ช่องเฟื่องบุญชูครับฝากติดตามด้วยนะครับฝากติดตาม
ขอบคุณค่ะ
ช่องเฟื่องบุญชูด้วยนะครับ
ขอบคุณนะคะ
นี่ทีครับไข่เจียวของเราไว้รอลุงกินพร้อมกัน นะสิ นี่เราทานมากเลย
ขอบคุณค่ะ
ใส่ใส่ใส่ไปก่อนใส่ตู้ตู้ไปก่อน
ค่ะ
ใส่นี่ก่อน
วางตรงนี้นะคะ
นี่สิครับ
ก็ข้าวต้มสุกแล้วนะคะคุณนาที
โอ้มีข้าวต้มด้วย
ค่ะทานได้เลยค่ะถ้าถ้าคุณลุง
นี่
มาเดี๋ยวจะทำอีกค่ะเพราะว่าแยกค่ะ
ข้าวต้มใบเตยหอมมากเลย นี่สิครับเป็นบรรยากาศ ยามเช้านะครับที่ ไร่ ลุงพล นะครับก็ของนาลุงพลไร่ลุงพลนะครับที่ท่าน นี่ครับเตรียมทำข้าวตำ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  นี่สิ กับข้าวรอลุงมื้อเช้า ครับอากาศดีนะ
อากาศดีค่ะวันนี้อากาศเย็นค่ะ
อากาศดีนะ ขอให้คืนนี้ทั้งวันนะ
<laughs>
อย่ามีแดดเลย นะครับ ปวดฟื้นกลับแต่เช้าเลยบอก
ค่ะพอฟื้นรีบกลับค่ะเพราะว่าไปธุระค่ะ
อืม ก็ฟื้นไปธุระนะครับต้องรีบกลับนะที่ท่านครับ
ค่ะ
นี่นะครับ ก็เป็นกับข้าวมื้อเช้า ของเรายูทูบเบอร์แล้วก็ลุงพลนะครับ ก็กินง่ายๆครับมื้อเช้าทานง่ายๆนะครับก็ มีหน่อไม้ผัดนะครับแล้วก็ไข่เจียวนะครับแล้วก็แจ่ว แล้วก็มีข้าวต้มนะครับข้าวต้ม นี่ครับดูกับข้าวมื้อเช้ารอลุงพล ก็พาไปดูลุงพันธุ์นะ ลุงพันธุ์จมอย่างนี้ทีครับเดี๋ยวเราดูลุงพันธุ์นะครับ
นี่นะคะก็เราก็เตรียมเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะขอจบแต่เพียงเท่านี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ นะคะให้ช่องเฟื่องบุญชู ชาแนล ด้วยนะคะสวัสดีนะคะ